เอามาครับ รถอาสามูลนิธินะ ตามโปรโมชั่นที่เราเคยแนะนำไปก็คือมีส่วนลดให้นะ เมืองสิงห์บุรี มูลนิธิเมืองสิงห์บุรีนะ มีมูลนิธิแนะนำกัน แนะนำกันต่อๆกันไปนะ ดูรูปปุ๊บโทรมาหาช่างบี้เมื่อเช้านี้ บอกรอแป๊บนึง <laughs> มาแล้วถึงแล้วดูทะเบียนนะโหทะเบียนสวยจังเลย ตามเบอร์เลยนะ1669โอ้โห สวย มาดูติดตั้ง กันชนท้ายแบบลากจูงนะ ก็ โอ้โห สวยเลยเนี่ย ดูนะ ซ่อนคานในสเกิร์ตนะ เป็นหัวบอลสองชั้นถอดได้ เป็นแบบนี้นะน็อตข้างละ3รวมทั้งหมด 6 ตัว support ด้านล่างด้วยนะ support ด้านล่างด้วย 1 ตัวตอนนี้ตรงเป๊ะ <laughs> ดูนะดูสินค้าสวยงาม มีส่วนลดมีของแถมนะ มูลนิธินะเข้ามาได้เลย เป็นแบบนี้ รถทะเบียนระยองแต่ว่าประจำอยู่สิงห์บุรีนะ เข้ามาเรียบร้อย ได้ใช้งานได้คุ้มแน่ลูกค้าบอกคุ้มแน่ เพราะว่าลากบ่อยลากประจำเมื่อชุดน้ำท่วมจังหวัดน่านหรือภาคเหนือก็ไปมานะ แบบนี้ เข้ามาหน้าร้านรอไม่เกิน1 ชั่วโมงครับผม